สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า อยากจะลองทำช่อง YouTube Channel ดูสักครั้งหนึ่ง ยังไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อะไรนะครับ เพื่อนๆก็ลองช่วยกันแนะนำมาหน่อยนะครับ ชื่อช่องเลยไม่ได้คิดเลยนะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้ลองมา ทำงานไปพร้อมๆกันสักสิบนาทีแล้วกันนะครับ ผมอยากได้เวลาในการ ผ่านเวลาพื้นฐานของ YouTube นะครับที่ สี่พัน ชั่วโมงครับ ยังไงก็ขอเพื่อนๆช่วยกันกดดู กันคนละห้านาทีแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้เราก็ ทำงานไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดเพลงคลอไปด้วยนะครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ห้านาทีนะครับ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นต้มน้ำร้อนกินกาแฟ แบบบ้านๆเลยครับ กาแฟซองครับ เคลียร์โต๊ะทำงานไปด้วย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับ ตื่นมาต้องจับมือถือครับ <laughs> เช็คข้อความ ปกติดูข่าวสารกันผ่านช่องทางไหนครับ ผมก็จะดูคร่าวๆผ่าน Twitter นะครับ ว่าช่วงนี้เนี่ยอันไหนติด แฮชแท็กไหนติดอันดับนะครับ วันนี้อันดับหนึ่งยังเป็น ทวงคืนความยุติธรรมให้แตงโม อันดับหนึ่งครับ แสดงว่ายังไม่มีข่าวอะไร เนี่ย ไปผมทรงเดอะล็อกนะ โอเค ไม่มีข่าว อะไรไปมากกว่านี้นะครับ ข้อความก็ไม่เข้านะครับ เช็คงานก่อนไปทำธุระข้างนอก วันนี้มีงานไปทำความสะอาดข้างนอกนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้พาเพื่อนๆ ไปดู ครบห้านาทีแล้วนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร ใช้ชื่อช่องว่าอะไรนะครับ งั้นวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ